ทิม พิธา เปิดใจหมดเปลือก ตอบชัดสัมพันธ์ ต่าย ชุติมา ยังเจอลูกเกือบทุกคืน ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กระแสของทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์มาแรงสุดๆ มีแฟนคลับคอยติดตามจำนวนมาก ซึ่งแฟนคลับหลายคนก็ต่างไปแซวอดีตภรรยาอย่างต่าย ชุติมาให้รอเป็นคิวถัดไป บางกลุ่มก็ลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม และหากจะย้อนไปเมื่อคุณทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ได้มาเปิดใจในรายการ Woody FM Candidate ดำเนินรายการโดยพิธีกรวูดดี้ มิลินทจินดา ได้ถามถึงเรื่องราวความรัก และบทบาทการเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณพิธาเล่าว่า ถึงแม้ไม่ใช่สามีภรรยากันแล้ว แต่ยังเป็นพ่อแม่ของลูกตลอดไป และตอนนี้พี่พิม 7 ขวบ เริ่มรู้เรื่อง สนุกกับการช่วยพ่อหาเสียงพอสมควร คนอื่นมีแม่ยก แต่ผมมีลูกยก เขาชอบคล้องพวงมาลัยมากเลย ตอนนี้เจอกันกับลูกสาวน้องพี่พิมเกือบทุกคืน และจะถามว่าวันนี้เพื่อนทำอะไรดีๆให้พี่พิมบ้างไหม วันนี้มีใครทำอะไรให้เสียใจไหม พอเสร็จแล้วก็จะถามว่าวันนี้อ่านนิทานเรื่องอะไร ซึ่งจะได้คำตอบเดิมๆกลับมา 40 คืนติดกัน คือเรื่องเอลซ่าแอนนา เรื่องหนอนผีเสื้อ เมื่อถามว่าน้องพี่พิมลูกสาวเคยถามก่อนหน้านี้ไหม ว่าทำไมพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกัน ทิม พิธาบอกว่าไม่ถามมาสักเท่าไหร่ แต่ผมเตรียมตัวไว้ว่าเวลาเขาถามจะตอบแบบตรงไปตรงมา แต่ไม่ทำร้ายความรู้สึกเขา พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันไม่ได้ อาจจะเหมือนนิทานที่อ่านให้หนูฟัง และคิดว่าถ้าเราแยกกันอยู่ เราทั้งสามคนคงจะมีความสุขมากกว่าที่เราต้องอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ความผิดของหนูแม้แต่นิดเดียว และไม่ต้องกังวล หนูยังจะมีทั้งคุณพ่อและคุณแม่ที่รักหนู และถ้าอยากเจอทั้งสองก็จะสามารถที่จะทำให้ได้ และเรื่องที่หนักสุดในชีวิตมี 4 เรื่อง เป็นลมชักตอนอายุ 15 คุณพ่อเสีย ตอนที่จะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว และตอนที่พรรคอนาคตใหม่โดนยุบ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่กลายเป็นกำลังใจ ก็คือว่าถ้าเกิดต่อไปนี้อะไรที่มันยากในหนทางทางการเมือง การโดนใส่ร้ายป้ายสี การโดนสาดโคลน ถ้าเราผ่านสี่ช่วงนี้ของชีวิตมาได้ ก็ผ่านที่เหลือได้ และเมื่อถามว่าช่วง 2-3 ปีมีโอกาสออกเดทไหม คุณพิธาบอกว่าไม่มี ไม่มีเวลาเจอใคร ไม่มีชอบใคร ตอนนี้ชีวิตมีสองเรื่องที่ปล่อยไม่ได้คือเรื่องการเมืองและเรื่องลูกสาว แค่สองอันนี้แทบไม่ได้พักผ่อน เพราะฉะนั้นเรื่องกีฬาและเรื่องชีวิตคู่เอาไว้ทีหลัง แต่ไม่ได้ปิดตัวเอง ไม่ได้คิดโทษความรัก และยังคิดว่าความรักสวยงามเสมอ ไม่มีใครมาจีบ มีคนเคยดีเอ็มมาจีบบ้าง แต่เป็นเพื่อนกัน พรรคผมเป็นพรรคที่มีวินัยเรื่องเกี่ยวกับคุกคามทางเพศมาก แค่ก่อให้เกิดความรำคาญทางเพศ ก็เข้ากรรมการวินัยแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่มีเรื่องอะไรที่เป็นแบบนี้ มันจะไม่สะดวกที่จะตอบกลับ ต้องขอโทษทุกคนด้วย ที่บางครั้งอาจจะตอบกลับไม่ได้ ก็ระมัดระวังตัวเองพอสมควร สุดท้ายนี้ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ